สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครูก็จะมาสอนนักเรียน ในเรื่องของการตั้งค่านะการใช้งานโปรแกรม Audition นะครับ ก็ ก่อนที่เราจะใช้งานนะเราก็ต้องมีการเซตค่าก่อนนะครับก็คือ ในเรื่องของอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน หรือว่าลำโพงนะครับ อันดับแรกนักเรียนต้องเช็คอุปกรณ์ใน ตัว โปรแกรมนะก็คือ Windows นะครับว่าใช้งานได้ไหม อันดับแรก ให้มองไปที่สัญลักษณ์รูปลำโพงนะครับ บน Taskbar เรียนคลิกนะที่รูปลำโพงนะ แล้วเรียนลองคลิกนะตรงนี้ในส่วนที่เป็น Volume นะที่ปรับ Volume นะครับว่า ดังเบานะครับอันนี้นะ นะครับ เนี่ยพอเรียนคลิก นะครับก็จะมีเสียง ดังนะถ้ากรณีอย่างนี้ ถ้ามีเสียงดังเนี่ยแสดงว่าลำโพงใช้ได้นะเป็นปกติแต่ว่าถ้าเราคลิกแล้วนะครับไม่ไม่มีเสียงนะแต่ว่ามีการกระเพื่อมนะตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ตัวอุปกรณ์เนี่ยน่าจะมีปัญหา นะครับถ้ามีการกระเพื่อมแต่ถ้าไม่มีการกระเพื่อมเลยเนี่ย อาจจะไม่ได้ต่อเลยนะครับอุปกรณ์อาจจะยังไม่ได้ต่อ แต่ว่าถ้ากระเพื่อมเนี่ยอาจจะต่อแล้วแต่ว่าสายขาดในนะครับหรือเสียบไม่แน่นนะ ตัวในส่วนของ หัวที่เสียบนะฮะ อุปกรณ์ จากนั้นนะครับเมื่อเราเช็คแล้วว่าลำโพงใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ให้นักเรียนคลิกขวาที่รูปลำโพงเช่นเดิมครับแล้วเลือกไปที่ Recording Device ในแท็บ Recording เนี่ยนักเรียนก็จะเห็น สัญลักษณ์รูปไมโครโฟนนะครับขณะที่ครูพูดอยู่นี้นะฮะตัว Volume Level ตรงนี้นะครับก็จะมีการกระเพื่อมลักษณะเดียวกันกับ ในส่วนของลำโพง กรณีอย่างเงี้ยคือถ้ามันกระเพื่อมเนี่ยนักเรียนก็ เดาได้แล้วว่ามันน่าจะใช้งานได้นะครับน่าใช้งานได้เป็นปกติแต่ว่า ถ้ามันไม่กระเพื่อมนะครับหรือไม่มี สัญลักษณ์ไมโครโฟนขึ้นเลยเนี่ยนักเรียนต้องถอดนะก็ลองเสียบใหม่ดูนะครับอาจจะสลับด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยเราเข้าไปปรับรายละเอียดนิดนึงนะครับให้คลิกที่ ไมโครโฟนแล้วก็ ไปที่ เมนู Property นะครับ แล้วก็ ในแท็บของ Level นะครับตรงนี้ ปรับความดังก็คือถ้าเรียนยิ่งปรับ ค่าให้สูงขึ้นนะ ตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะรับเสียงได้มากขึ้น นะครับ ก็คือพูดเบา เสียงจะดัง นะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ เสียงสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆข้างก็จะ เข้ามาด้วย ดังนั้นนักเรียนก็จะต้อง เลือกสถานที่นิดนึงนะเวลาที่นักเรียนจะอัดเสียงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ แท็บ listen ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะฮะ listen ก็คือ listen to this device กรณีที่นักเรียนคลิกเลือกตรงนี้นะครับ listen to this device หมายความว่า เมื่อนักเรียนพูดนักเรียนจะได้ยินเสียง ตัวเองด้วยนะครับนักเรียนอาจจะทดลองดูก่อนก็ได้นะ apply แล้วก็พูดนักเรียนจะได้ยินเสียงตัวเองนะที่ขณะพูดเนี่ยสะท้อนกลับมาในลำโพงก็คือสามารถฟังได้เลย แต่ปกติแล้วเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็จะปิดในส่วนตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนเปิดด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้นักเรียน เกิดอาการ สับสนนะครับ เพราะว่ามันจะมีการ เหมือนกับเสียงสะท้อนนะครับ ได้ยินเสียงตัวเองเวลาขณะที่พูด นะก็ติ๊กออกแล้วกด apply นะครับ จากนั้นไปที่แท็บ Advanced ตรงนี้นะครับขอให้เรียนตั้งเป็น สอง Channel สิบหก บิตนะ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เฮิรตซ์ นะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานทั่วไปของ เอ็ม พี สาม ปกติ นะเดี๋ยวใช้พอใช้งานจริงเนี่ย ถ้าไปเปิดในโปรแกรมเราจะได้ปรับค่าให้ตรงกันนะครับ นั้นกดโอเค เอ่ออีกนิดหนึ่งนะครับก็คือ จะมีปัญหาสำหรับบางคนเนี่ยในส่วนของ playback เดี๋ยวดูนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ที่แสดง บ่งบอกว่า playback เนี่ยคืออุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์แสดงเสียงนั่นเอง นะอาจจะมี speaker หรือไม่ก็อาจจะเป็น headphone เรียนต้องเลือกให้ถูกนะครับ นะวิธีการคือถ้าถ้าเราจะใช้ headphone เนี่ย นะเราต้องคลิกขวาสมมติกรณีนั้นถ้าเป็น headphone นะครับ มันจะมีคำว่า enable นะครับ หรือ set as default ถ้ามันถ้ามัน ถูกปิดงานปิดใช้งานคือมันจะเป็นสีเทาลักษณะแบบนี้ เรากด enable นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือเราต้องการจะเลือก headphone ใช่ไหม เราก็ คลิกขวาแล้วเลือกเป็น set as default device อย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันจะกลายเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกครับ อันนี้เราไม่เอาเนาะเพราะเราใช้ speaker นะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ ตรง speaker ตรงนี้นะครับ set as default device นะ ก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่บังคับว่าจะให้อุปกรณ์นี้นะ เป็นตัว จัดการแล้วก็ทำงานนะครับ ในการแสดงเสียง นักเรียนก็กดโอเค ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะฮะ เดี๋ยว เราจะ มาอธิบายต่อนั้นในส่วนของ โปรแกรม Audition นะที่เราจะต้องตั้งค่าเหมือนกัน นะครับ